หลังจากที่พาไปดูโครงการที่3โครงการที่5มาแล้วมาดูโครงการที่1กันบ้างนะครับ โครงการที่1เนี่ยเป็นสวนผสมเกษตรอินทรีย์ลุงตุ้มทำขึ้นมาโครงการแรก ก็คือตอนที่แรกก็ตั้งใจว่าจะแบ่งเป็นแปลงแปลงละ200ตารางวานะครับ ทำไปก่อนแปลงนี้200ตารางวาแล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งคือไร่ครึ่ง ตรงนี้ขายไปหมดแล้วครับตรงนี้ก็ เจ้าของเขาเข้ามา ดูแลละแปลงนี้ แต่เราก็ยังตัดหญ้าให้เขานะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ พนักงานมาตัดหญ้า เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้โชคดีนะครับเปิดโครงการมา พอคิดว่าจะทำก็มีคนซื้อเลย ต้นไม้เริ่มโตแล้วตัวนี้ ใช้เวลาปีกว่าๆเกือบ2 ปีละ2 ปีแล้วล่ะแปลงนี้ น่าจะเกือบ2 ปีนะครับน่าเกือบ2 ปี นี่ฮะแปลงนี้เป็นแปลงไร่ครึ่งแปลงนี้เป็นของคุณเปิ้ล น้องเปิ้ลที่อยู่ กรุงเทพนะฮะ เป็นเจ้าของบริษัททำ พวก ไฟฟ้าพวก เรียกอะไรไดนาโมนะฮะ มาซื้อไว้ตรงนี้ไร่ครึ่งไร่ครึ่งใหญ่เลย นะครับ แปลงนี้จะยาวนิดนึง นะครับ ลูกน้องพนักงานของตุ้มมาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับแปลงนี้เดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งก็จะตัดให้ ผลผลิตออกหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนี้เก็บไปหลายรอบแล้ว ครับในนี้ก็มี บ่อน้ำนะครับตามคอนเซปต์นะครับเป็นสวนผสมเกษตรอินทรีย์ รอบนอกทั้งหมด รอบพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นแนวกันชนเป็นต้นไม้ป่านะครับรอบในก็จะเป็นไม้กิน เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีระบบน้ำที่เดินสายอย่างนี้นะครับลุงตุ้มยังไม่ได้ใช้ระบบน้ำ ก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ไว้บนพื้นแล้วก็เอาน้ำมาเติมที่พื้นใช้ได้ผลก็พอสมควรนะครับแต่มันก็ได้ผลอย่างไรก็ยังไม่ทั่วถึงแต่เราให้ระบบน้ำ ที่ให้ที่โคนต้นเลยเป็นมินิสปริงเกอร์ อันนี้ชุ่มชื้นครับชุ่มชื้นแบบ ทั้งแปลง แบบทั่วถึงทั้งแปลง เมื่อก่อนเราใช้เป็นของไส้ไก่แบบเนี้ยนะฮะเติมน้ำเข้ามาในกรอบในร่อง ก็ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ไม่ดีที่สุดไหมก็ยังไม่ดีที่สุด แปลงนี้พร้อมแล้วสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเจ้าของก็คงจะมาสร้าง บ้านพักตากอากาศบ้านพักแบบ มาพักผ่อนนะครับเร็วๆนี้ ถ่ายอาจจะไม่เคยเห็นนะเพราะต้นไม้มันขึ้นเยอะมากนะครับต้นไม้แบบทึบ ลุงตุ้มปลูกไว้ห่างไว้ ต้นละ1 เมตร1 เมตรนะครับดูครับ นะต้นนี้ต้นด้านซ้ายมือตะเคียนทองแล้วก็ น่าจะเป็นประดู่แล้วก็พยุงนะฮะสลับไปก็จะมีมะฮอกกานี สลับต้นกล้วยก็มีหมดนะครับไม่ว่าจะต้นอะไรในนี้มี เห็นเป็นแปลงเล็กๆแค่ประมาณ ไร่ครึ่งเนี่ยมีทุกอย่างนะครับสระน้ำเริ่มเลยนะครับน้ำไม่มีแห้ง น้ำทั้งปี แปลงนี้ก็มีตาน้ำน้ำเขียวนะฮะน้ำเป็นเขียวมรกตเลยด้านใน ก็คอนเซปต์เดิมนะครับเล่าให้ฟังว่าลุงตุ้มขายไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทิ้ง ก็ยังตามดูแลให้อีก ถ้าลูกค้ารายใดที่สะดวกที่จะให้เราดูแลให้เราก็ดูแลนะครับก็คิดค่าบริการเป็น รายเดือน แต่ไม่ต้องจ่ายกันทุกเดือนนะครับ ครึ่งปีจ่ายกันทีหนึ่งปี หนึ่งจ่ายกันทีหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นระบบน้ำอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับมีชุดควบคุมตั้งเวลา ปิดเปิดให้น้ำกันเป็นเวลานะครับ แล้วก็มีการให้ปุ๋ยทางน้ำทางสายยางนะฮะให้ปุ๋ยทางท่อ ได้เวลาเขาก็จะ ทำงานเองนะครับนะฮะ ตัวนี้ใช้เป็นไดโวจุ่มไว้ในน้ำเลย แล้วก็เดินท่อ2 นิ้วขึ้นมานะครับ ออกไปก็1 นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับเอานิ้วครึ่งแล้วก็เป็นสาย ท่อ PE ขนาด6 หุน ไปทั้งแปลง แปลงนี้น้ำแรงนะครับเพราะแปลงนี้ไม่ใหญ่แล้วก็ สัมพันธ์กับเครื่องปั๊มน้ำเราด้วย นะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมา อยู่ด้วยกันนะครับ แปลงที่ลุงตุ้มจัดสรรไว้ยังมีเหลือว่างนะครับก็ มาดูถูกใจก็มาคุยกันนะครับอยากจะให้ มาเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับ เรามาอยู่ใน แหล่งที่มีอาหารแบบ ปลอดสารดีกว่าเป็นสวน เกษตรอินทรีย์มีที่อยู่อาศัยนะฮะในน้ำมีปลา นะบนดินก็มีพืชผักธัญญาหารให้เรา บริโภคกันแบบสบายใจ ไม่มีสารเคมีแน่นอนนะครับตรงนี้2 ปีเขียวขจีเลย ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ